Dakar 2025 winner Daniel Sanders takes on the new KTM 390 Adventure R. It's not a rally bike, but can it impress a true rally champion? Let's find out.
ถ้าพูดถึงชื่อ KTM หลายคนจะนึกถึงรถออฟโรดตัวจริง แบรนด์ที่คว้าชัยในศึกดาการ์แรลลี่มาแล้วมากกว่า 20 ครั้ง และวันนี้ DNA จากสนามทรายเหล่านั้น ถูกถ่ายทอดลงมาสู่รถ Adventure พิกัดกลางอย่าง KTM 390 Adventure R ก่อนไปชมรายละเอียดกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม PlayfulRide ทุกช่องทางด้วยนะครับ KTM 390 Adventure R คันนี้ไม่ใช่แค่ Adventure ธรรมดา แต่คือรถที่ให้feel Rally Replica แบบชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ตั้งแต่แฟริงหน้าพร้อม shield ขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ซ่อนอยู่ด้านใน ไปจนถึงทรงท้ายเชิดสูง เส้นสายดุดัน เหมือนยกรถแข่งแรลลี่มาวิ่งบนถนนจริง แม้รูปลักษณ์จะดูตัวใหญ่ แต่ตัวรถจริงกลับเพรียวและ slim กว่าที่คิด ด้วยเฟรมถัก Trellis Frame ที่ออกแบบให้เหมาะกับเครื่องยนต์สูบเดียว ความสูงเบาะอาจดูท้าทายเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับ Adventure เครื่องใหญ่ ถือว่าเข้าถึงง่ายกว่ามาก แม้ผู้ขี่รูปร่างไม่ใหญ่ ก็สามารถขึ้นคร่อมและควบคุมรถได้โดยไม่ต้องเกร็ง หัวใจของคันนี้คือเครื่องยนต์ LC4C รุ่นใหม่ ที่เพิ่มช่วงชักและขยายความจุจากรุ่นก่อน รอบเครื่องเนียนขึ้นกำลังเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สัมผัสได้ชัดที่สุด คือแรงบิดที่มาไวตั้งแต่รอบต่ำ ออกตัวคม ขี่ในเมืองคล่อง เร่งแซงหรือไหลไปกับการจราจรก็ทำได้ตามใจมือ การตอบสนองของคันเร่งยังคงจัดจ้านตามสไตล์ KTM และถ้าใส่ออปชั่น Quick Shifter Plus การเร่งต่อเนื่องก็ยิ่งลื่นไหล สนุกแบบไม่สะดุด แม้จะเป็นเครื่องสูบเดียว แต่อาการสั่นในรอบกลางถึงสูงถูกควบคุมได้ดีมาก ทำให้การขี่ทางไกล หรือใช้ความเร็วคงที่ทำได้สบายยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าเสริม Cruise Control และใช้ประโยชน์จากชิวหน้าขนาดใหญ่ คันนี้ก็พร้อมเป็นเพื่อนร่วมทางในทริปยาวได้แบบจริงจัง ด้านการควบคุมถือว่าน่าประทับใจ แม้จะใช้ล้อหน้าขนาด 21 นิ้ว แต่การเอียงรถเข้าโค้งเป็นธรรมชาติไม่ฝืน ใครที่ขี่รถถนนมาก่อน เปลี่ยนมาขี่คันนี้ก็ไม่ต้องปรับตัวมาก และเมื่อพาออกนอกถนน 390 Adventure R ก็ยิ่งแสดงตัวตนชัดเจน ตัวรถเบา คล่อง ลุยทางฝุ่นได้แบบไม่ต้องกลัว ถ้ามีทักษะมากพอ ปิด traction control แล้วปล่อยให้ล้อหลังสไลด์ ก็สนุกได้แบบรถแรลลี่จริง ๆ KTM 390 Adventure R อาจไม่ใช่ Adventure สำหรับทุกคน แต่มันคือรถสำหรับคนที่อยากได้จิตวิญญาณแรลลี่ ในขณะที่ขี่ได้จริง ใช้งานได้จริง และสะท้อนชัดว่า KTM เอาประสบการณ์จากสนามแข่งมาถ่ายทอดลงบนรถคันนี้แบบไม่มีกั๊กจริง ๆ